วัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำและสวัสดี FC อีหลาน้อยอิงและสวัสดี FC อ่า สาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมเมื่อนี้เราพูดถึงความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะพี่น้อง แล้วก็ว่าแมน อุ๋งอิ๋งแล้วก็มีความเคลื่อนไหวที่ดีข่าวดีมาบอกพี่น้องข่าวดีเรื่องหยัง เดี๋ยวเฮาค่อยไปคุยกันครับก่อนอื่นแล้วก็อัปเดตสถานการณ์การต่างๆของวง สาวน้อยเพชรแพงที่เพิ่นได้เปิดตัวนางเอกใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปแล้ว ถือว่า น้องน้ำหวานว่า ความหมายคือถือว่าสมศักดิ์ศรีครับ ผมติดตามผมก็แอบชอบอยู่ในเน็ตว่าน้องทั้งสวยทั้งเก่งทั้งเว้าม่วนแล้วก็เสียงลงเสียงล่ำนี่ถือว่า เป็นเสียงที่นุ่ม เป็นเสียงที่น่าฟังมากเลยสำหรับ นางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์คนนี้ ไผบ่ทันได้ฟังไผบ่ทันติดตามไปไปติดตามน้องด้วยครับน้องมีช่อง YouTube แล้วเอาดีวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยครับอีหลาวิ่งเฮาจะเดินทางไป บ้านพอกันใช่ครั้งแรกเลยพี่น้องครั้งแรกเลยอีหลาจะไปแล้วก็หลายคน ก็ไปงานวันเกิดวันที่ยี่สิบสี่นี่ที่จะถึงนี่ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะว่า FC กับเฝ้ารอคอยอยู่ว่า เมื่อไหร่อีหลาวิ่งเฮาจะได้ไปเยี่ยมบ้าน อ่าพอกันใช่ที่เพิ่นสร้างใหม่ อันนี้ น้องจะนอนคืนบ่นอนคืนกะ บ่ฮู้เลยพี่น้องถือว่าเอาข่าวมาบอกว่า วันที่ยี่สิบสี่นี่มวลอุ่ยปุย วงมวลอุ่ยปุยจะไปเปิด อยู่พุ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าจะไล่ถึงดึกบ่เฮาก็คอยติดตามกันแต่ว่าน้อง สิไปแต่เช้า สมใจ FC ที่เฝ้าตารอคอยครับเพราะว่า ผมก็อยากนี่คือข่าวดีนะพี่น้องนี่คือข่าวดีสำหรับ FC อยากให้ไป ก็สมหวังกันแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพอกันมาอย่าลืมครับฝากติดตามผลงานอีหลาวิงเฮาครับ สาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ ติดตามผลงานอุ๋งอิงเฮานี่ก็คือ ทั้งช่อง YouTube พี่น้องน้อง ผลงานน้องก็หลายเพลงแล้วก็หนังค่ายอ้อครับหนังค่ายอ้อตอนนี้กำลังมาแรง จากไต่สู่ระดับร้อยล้านผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งกะ ฝากไปเบิ่งนะครับเด้อ ผมจะออกจากโรง FC ต้องไปเบิ่งอยู่ตลอดครับเพราะว่าหนังเพิ่นจะได้บ่ต้องยกออกมาคลิปนี้ก็ฝากซ่องบ้านนอกออซ่อนไว้นะครับเด้อ จะเอาเรื่องเล่าวงการหมอลำเรื่องเล่าอีหลาอุ๋งอิงมาฝากพี่น้องนำสิ่งดีๆมาฝาก คลิปนี้สวัสดีครับ